สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวโมดูลวัดพลังงานไฟฟ้า DC ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เซ็นเซอร์ PZEM ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ สามารถวัดแรงดันได้สูงสุด สามร้อย โวลต์นะครับ กระแสสูงสุด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มโมดูลรีเลย์เข้าไปนะครับ รีเลย์ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ เป็น MD ศูนย์สอง เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะวัดอุณหภูมิและความชื้นมาสั่งงานรีเลย์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถต่อขั้วบวกกับขั้วลบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับ แรงดันที่รับได้ตั้งแต่ หก โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ DC นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะใช้อะแดปเตอร์เพื่อที่จะทดลองให้ดูนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ DC นะครับ ตรง terminal ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต่อเข้ากับซอสนะครับ ซอสหมายถึงด้านแรงจ่ายนะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราต้องการจะวัดพลังงานนะครับ ก็ต่อบวกลบเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนสองขั้วทางขวานะครับ ก็เป็นโหลดนะครับ เป็นด้านโหลดนะครับ ก็ต่อโหลดเข้าไปนะครับ ที่เราต้องการที่จะวัดนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็ใช้อะแดปเตอร์เพื่อที่จะทดลองให้ดูเหมือนกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็ต่อแหล่งจ่ายให้กับตัวโมดูลได้เลยนะครับ ลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะต้องมี Wi-Fi ใช้ในบ้านนะครับ ซึ่งในที่นี้ของผมเป็น Pocket Wi-Fi ตัวนี้นะครับ คลื่น สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ใช้ Wi-Fi ของบ้านก็ได้นะครับ เพื่อนๆที่นำไปใช้ที่สวนที่นานะครับ ก็แนะนำเป็น Pocket Wi-Fi แล้วก็ใส่ซิมรายปี น่าจะคุ้มดีนะครับ โอเค พอจ่ายไฟให้กับวงจรแล้วนะครับ เราก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน Blynk เวอร์ชันเก่านะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี Account นะครับ ยังไม่มีเมล Gmail นะครับ ก็ผมก็สมัครให้ได้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปที่ Blynk Server ของผมให้ได้นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ ก็ให้ใช้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ จากนั้นก็กดมาที่ล็อกอินนะครับ ตัว password ผมจะให้ password ไปให้นะครับ เพื่อนๆก็เข้าตาม password ที่ผมให้ไปนะครับเซิร์ฟเวอร์ตรงจุดสามจุดนะครับ ก็ใส่เป็นเลขเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ จากนั้นก็กดล็อกอินนะครับ มันจะมาหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่รูป คิว อาร์ code นะครับ จากนั้นกดที่รูปกระดาษนะครับ ผมจะส่งไฟล์ คิว อาร์ code ไปให้นะครับ เพื่อนๆก็เซฟลงไว้ที่เครื่องตัวเองนะครับ จากนั้นก็เลือกไฟล์นั้นนะครับ เป็น คิว อาร์ code นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โปรเจกต์ก็จะมาอยู่ที่หน้าแอปของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปรับโหมดให้นะครับ จะได้มองชัดๆ ตัวนี้ปรับโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่รูปน็อตนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กด Copy All นะครับ กด Copy All แล้วก็ออกจากแอปไปก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ Wi-Fi ของเครื่องนะครับ มาดู Wi-Fi ของเครื่องเรานะครับ มันจะมี Wi-Fi ตัวหนึ่งชื่อว่า Board ดี ซี Energy Monitor นะครับ ให้เรากดเชื่อม Wi-Fi เข้าไปนะครับ ครั้งแรกที่เชื่อมนะครับ ให้ใส่ password เป็น password นะครับ P A S S W O R D หรือว่าเพื่อนๆต้องการ password ของตัวเองนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ว่าต้องการ password อะไรนะครับ จากนั้นก็กด config Wi-Fi นะครับ ที่ตรงนี้นะครับมันจะแสดงชื่อ Wi-Fi ขึ้นมานะครับ ถ้ามันมี Wi-Fi หลายๆตัวเนี่ยมันจะมีชื่อ Wi-Fi เรียงขึ้นมาเลยนะครับ เราก็กดเลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi ของ Pocket Wi-Fi ของผมนะครับ ผมก็กดเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นช่อง Blynk Token นะครับ ให้เราลบตรงนี้ออก ลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็วาง วางที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ กดวางแล้วนะครับ ก็กด Save นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่มันจะเด้งออกไปนะครับ แล้วก็เชื่อมกับ Wi-Fi ปกติของเรานะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่แอป Blynk ของเรานะครับ สังเกตว่ามันจะ generate โปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ต้องระวังดีๆนะครับ เราทำโปรเจกต์ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ลบออกไปได้นะครับ ผมก็กดรูปน็อตแล้วก็ delete ไปได้เลยนะครับ กลับมาที่โปรเจกต์ของเราอันแรกที่เราสแกน คิว อาร์ code เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด play นะครับ ตอนนี้บอร์ดก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่ายังไม่มีค่าอะไรขึ้นนะครับ ที่ตัว PZEM ศูนย์หนึ่งเจ็ด วัตต์นะครับ จะมีค่าอุณหภูมิกับความชื้นขึ้นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อด้านซอสเข้าไปนะครับ ผมก็ใช้อะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเสียบปลั๊กนะครับ จะดูว่าจะมีค่าอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตที่แรงดันนะครับ อ่าตอนนี้แรงดันขึ้นแล้วนะครับ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ มาดูที่ค่าอุณหภูมิที่เราต้องการให้รีเลย์ทำงานนะครับ เมื่ออุณหภูมิจริงนะครับ ตัวนี้คืออุณหภูมิจริง สูงกว่าอุณหภูมิที่เรากำหนดนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นศูนย์ศูนย์เรายังไม่ได้กำหนดนะครับ ผมจะกำหนดให้ อ่าตอนนี้เป็น สิบหก นะครับ รีเลย์ทำงานนะครับ ถ้ากำหนดให้เกิน ยี่สิบห้า นะครับ สัก สี่สิบ รีเลย์ก็หยุดทำงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนความชื้นนะครับ จะเป็นรีเลย์ตัวที่สี่นะครับ เราก็ความชื้นต่ำกว่าค่าที่กำหนดนะครับ รีเลย์จะทำงาน เราก็ให้ความชื้นเป็นสัก เจ็ดสิบหก นะครับ รีเลย์จะทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดความชื้นสูงกว่าค่าที่กำหนดนะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงานนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถ control นะครับ แบบ manual ได้นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวที่สองกับตัวที่สามนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถตั้งเวลาการทำงานของรีเลย์แต่ละตัวได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานเนาะก็จบนะครับ คราวนี้วิธีการรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ต Wi-Fi ในกรณีที่เราต้องการนำตัวเครื่องนะครับ ไปใช้งานกับ Wi-Fi ตัวอื่นที่อื่นนะครับ ให้เราทำการรีเซ็ตโดยวิธีการดังนี้นะครับ ก็คือกดกดปุ่มนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ประมาณ ห้า วินาทีค่อยปล่อยนะครับ โอเค ปล่อยนะครับ สังเกตว่าตรงนี้แอปของเราก็จะหลุดการเชื่อมต่อนะครับ เราก็เข้าไปทำวิธีเดิมนะครับ ก็คือไปค้นหา Wi-Fi ที่ชื่อ ดี ซี Monitor นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เชื่อมต่อเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เลือก Wi-Fi เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกด Save แล้วก็รอสักครู่นะครับ ออกมาหน้านี้แล้วก็เข้ามาที่แอปเหมือนเดิมนะครับ มันจะขึ้นถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างนี้อีกครั้งนะครับ ให้เราลบออกไปเลยนะครับ แอปโปรเจกต์ตัวใหม่นะครับ ก็ทำงานตามปกตินะครับ อันนี้บอร์ดก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็สามารถ control รีเลย์ได้นะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิกับความชื้นต่อเพิ่มเข้ามาให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ หรือว่าทำตามแล้วติดขัดตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ